สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prinmill Gaming อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา react วิดีโอ Trailer Agent ตัวใหม่นะครับ ที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ๋อแล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอเกี่ยวกับ Content Valorant หรือว่า Valorant anything เนี่ย <laughs> Valorant anything ก็ช่วยไลค์แล้วก็ subscribe วิดีโอนี้ด้วยนะครับไป let's go นี่น่าจะเป็นตุรกีนะครับ นี่ไงอิสตันบูล
Cypher to all stations. I have a signal.
ตุรกี
Our blackmailer is headed east.
Neon, this is Sova. Confirm you have target visual. Ground team, collapse and converge on Sector 4.
โอ้ย นี่ไง ability ใหม่ <laughs> Cypher ด้วยอีกแล้ว นี่น่าจะเป็นความกลัวของ agent ทุกตัวนะครับ
I've seen your darkest fears. Mine would eat them alive.
God damn. ว้าว คือเมื่อกี้เนี่ยผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ เดี๋ยวกลัวแบบไปรบกวนสมาธิตอนดูนะฮะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า trailer นี้เนี่ยเป็น trailer ที่ match กับไอตัวเรื่องราวใน The Range ที่ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับไอตัว agent ตัวนี้นะครับ เรื่องราวมันก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าบอกว่า agent ทุกตัวสู้กับ agent ตัวนี้อยู่ และบอกว่า agent ตัวนี้คือบอกว่าได้ใช้ ability ที่สามารถ บอกว่าสามารถเห็นความกลัวของแต่ละ agent ได้ ก็คือใน trailer เนี่ยเป็นเรื่องราวสั้นๆที่เราสามารถได้ยินผ่านไอตัว audio ใน The Range นะครับ และรูป leak พวกอะไรพวกนั้นก็อยู่ใน trailer นี้หมดเลยนะครับ ที่ผมได้ leak แล้วก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับagent 20 นะฮะ Fade เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็น trailer ที่ค่อนข้างแบบว่าดูดีมากๆเลยนะฮะ และก็ได้เห็นความสามารถของ agent ตัวนี้ด้วย ก็เป็น trailer ที่แบบได้มาตรฐานของ Riot ยกนิ้วให้นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Valorant ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวิดีโอ trailer ของ agent ตัวใหม่ พอเห็นวิดีโอนี้เนี่ยน่าเล่นตัว agent ตัวใหม่มากขึ้นหรือเปล่า ลองเขียนไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ